สวัสดีครับวันนี้เราจะ ไปนั่งรถซิ่งกันนะครับผม วันนี้เป็น Mazda 2 สกายแอ็คทิฟ นะครับผมจัดเต็ม ไล่เบาเห็นไหม
อะไรวะ
ไล่เบานี่
ตามใจไม่ถูกเอ๊ะเซนเซอร์ อะไรวะ
เดินครับผม นี่ เอาไม่มีไม่ เป็นรถซิ่งเขาทำไมไม่มีเกรดเหมือนของอันอื่นเขานะ
ใส่ทำไมพี่ใส่ไปดูเลย
มันเหมือนรถแข่งไง
อ๋อ นี่ไงดูแค่ค่าหลักๆพอ
มันเหมือนรถแข่ง อ๋อ
14.3 14.2 นี่คือวนโอเคปกติ
ดูแค่นี้พอเราไม่ดูเยอะ
ใช่อย่างอื่น ผมไม่เข้าใจดูไปทำไม
เอา
เฮ้ยแต่ว่าทำไมประตูผมไม่ยอมสนิทพี่ปิดดียัง
ประตูนี้เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใช่ใช่พี่ปิดแรงๆเลย ไม่ใช่พี่ละเป็นใครเนี่ย
เป็นไง ด้านหลังหรือเปล่า
แป๊บนึง ได้เดี๋ยวผมไปดูก่อนพี่
ลองปิดด้านหลังดูสิ
ประตูท้ายพี่ประตูท้าย
ตัวท้ายอ๋อ
ท้ายไม่สนิท เอางั้นเลยเหรอพี่มันไม่มีถนนให้วิ่งงั้นนะ
เออ เนี่ยเขาก็ลองกันตรงนี้เอง
ลองแง่วิ่งแง่เหรอพี่
ใช่ โอ้ข้างหน้าเขาก็ลองตรงนี้เลยโอ้ล้อลากปัง
เทอร์โบขาดนี่ร้องอะนะ ลากเทอร์โบขาดเทอร์โบเดิม จะวิ่งไปทิ่มตูดคันนั้นแล้วหมด
ไอ้ก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็พอไม่ต้องจัดเต็มแล้วแค่ โอ้ โอ้ยแรงของเขาจะนะพอแล้วพอแล้วมาใส่มาใส่
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
โอ้ มาใส่มาใส่มาใส่ มาใส่มาใส่มาใส่ เออ รถเลี้ยวขวาข้างหน้ารถเลี้ยวขวาข้างหน้า
อย่างพี่ engine brake ผมว่าเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเกียร์แบบเอง
ระวัง ระวังครับ โอ้ ระวังแยกแยกแยก
มันโลพี่
อุ้ย เออพอแล้วหลักคนเนาะ
ลากรอบเกินไปแล้วพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ
ผมเป็นคน้ขับรถแบบแรลลี่พี่
ย
คราวนี้เรามาทดสอบแอร์
ค่ะ ขากลับเอาแบบธรรมดาพอได้
ได้พี่ AC มันดูแอร์ว่าฉ่ำอยู่ไหม หน้าจอนี้ไม่ทำงานบั๊กอยู่ ปล่อยมันไปเถอะ
โอ้โหเขากดตรงนี้ได้
เพราะถุงลมผมทอดทิ้งไปหนึ่งตัวคือตัวผมไม่ให้มันเด้ง
อืม
<laughs> ผมไม่อยากโดนระเบิดใส่หน้า
อ๋อ
พอ เอานี้มาใส่เดี๋ยวน้ำมันกี่โลน้ำมันแม่ง5,900
5,900
ใช่
อ๋อที่เราจะถ่ายรอบหน้าเหรอ
ใช่ใช่เราไม่จำเป็นต้องใช้ให้นั่น
อ๋อ
เนี่ยสมมติเราใส่เกียร์เล่นเองเนี่ยนี่ใส่เกียร์เอง
เออ
แล้วเวลาจะเบรกก็ช่วยให้เกียร์ช่วยเบรกอย่างเงี้ยปึ๊บ
อืม
ไม่กระแทกไม่ปึ้งใช่ไหม
เออทำไมโชว์เขานิ่ม
โช้คมันรับอยู่
รถเขาเลี้ยวขวานะเอ้ยเลี้ยวซ้าย
ให้มันรอ
เอ้ยมันเหรอ ไอ้โชคเป็นยังไงนะมัน
โช้คใส่แบบ
ไอ้มอไซค์เขาชอบเลี้ยวขวานะ
ยุบ ยุบเร็วเด้งช้า
เหรอ
มันก็จะนุ่มหนึบ
อ๋อ
แล้วก็ยางลมยางมีผลด้วยพี่
เหรอ
จะใส่แข็งมาก
โอ้แต่ว่าโดด ข้าม ลูก ภูเขาเมื่อกี้อย่างนิ่มเลย โอ้ย ผมเริ่มเสียวแล้ว <laughs> ผมเริ่มเสียวแล้วเนี่ย
<laughs> อันนู้นก็เป็นสายเทคเนาะสายฮอนด้า
ใช่
อันนี้เราเป็นสายดีเซลพี่
โอ้แต่ว่าพุ่งชาร์จเลยนะเมื่อกี้
ยังอันนี้ยังธรรมดาอันนี้คือ step แบบประหยัดน้ำมันพี่
เหรอโอ้ยังมี เหนือกว่านี้เหรอ
นี่เหนือกว่านี้ดิพี่
โอ้ยแค่นี้ผมก็ขาอ่อนแล้วนี่
240อยู่ที่ประมาณ27วินาที
เหรอ
พี่ว่ามันจะเร็วกันไหน
โอ้โห
ใช้เทอร์โบของ 1.9 อ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ในตัวที่ step นั้นอ่ะ
อ๋อ
มันใช้เทอร์โบของ 1.9
ไอ้เทอร์โบ1.9
เพราะเทอร์โบนี้มันอัดรอบปลายไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
แต่รอบต้นมันก็จะสั้น มันจะมีข้อดีของอินเตอร์น้ำคือระบบมันสั้นแล้ว
เออ
ทำให้ boost ติดไว
บนติดไวอ๋อ
เพราะมันอัดอากาศได้เร็วกว่า
ปูดปูดเลยเมื่อกี้
อันนี้พี่ลองดูมันเริ่มฉ่ำยัง
ช่ำแล้ว
แอร์ผมก็เซ็ตใหม่ให้ช่างเราทำไปอีกแบบนึง
เออ เออไอเขาเย็นเจี๊ยบเลย
อันนี้เย็นเจี๊ยบเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนกลางคืนนะพี่มองกระจกข้างไม่ได้เลย
หนาวเลยทีนี้
ถ้าเปิดอย่างนั้นอะใช่
วายนั่งรถด้วยขาผมสั่นเลยทีนี้
ฮะ
ขาสั่นขาอ่อนเลยทีนี้
<laughs> พี่บอก
เอา
พี่
ปลดล็อกยังไง
เจอคนที่ขับรถแบบนี้นะ
อ้าย นี่ถ้าไปแปดเร็วไปไม่ถึงแน่เลยเนี่ย สงสัยต้องขอขับเองแล้ว